สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Smart Monitor ของ Samsung M7 นะครับ 32 นิ้ว 4K นะครับ เรามาดูว่าเป็นไงกล่องนะครับ กล่อง พอ Unbox แล้วเป็นยังไงเรามาดูนะครับ HDMI รีโมท ผ่านรีโมท สองก้อนนะ สายไฟนะ ไม่มีสาย USB Type C นะ มีแต่ HDMI แล้วก็มี B Type C ป่ะ อันนี้มีรอยถูกเปิดนะ
อืม อืมอืม
<laughs> มอนิเตอร์เราไม่ได้มาเพียวๆนะครับ เรายังได้รีโมทมาอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เป็น Smart Monitor 4K นะครับ ของ Samsung นะครับ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง แล้วเปิดต้องเปิดเนี่ยนี้ นะครับ เวลาเปิดเนี่ยก็จะมี HDMI มาให้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ต่ออะไรเลย มันจะบอกว่า จะเข้า Standby Mode นะครับ แล้วก็กด บ้าน <laughs> ก็จะเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันไม่ได้เป็นมอนิเตอร์ที่จะเปิดคอมเท่านั้นนะครับ ยังเป็น เนื้อหาเป็นหลายๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ Netflix ก็ได้ Prime Video ก็ได้นะครับ Apple TV ก็ได้ AIS Display ก็ได้ Viu ก็ได้ HBO Go ก็ได้นะครับ YouTube ก็ได้ อินเทอร์เน็ตก็เปิดดูได้นะครับ มี Internet Explorer มาให้ของ Samsung เขานะครับ แล้วก็เพียงแต่กดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีภาครับทีวีนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ติดตั้ง สมมติติดตั้ง AIS Play นะครับ ก็สามารถจะดูทีวีได้ อันนี้ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอินเทอร์เน็ตมันก็จะเปิดดูได้ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ดูทีวีนะครับ ดิจิตอลทีวีก็จะมาทั้งหมดเลยของ AIS ครับนะครับ
แรกยังบอกนะครับว่าใบพัดเรือหมุนด้วยมอเตอร์ไม่ได้หมุน
นะฮะก็จะมาจะดูว่าเราจะดูช่องไหน สะดวกครับ ไม่จำเป็นจะต้องมี
ไทยเลยนะครับกับการเจอสิงคโปร์วันนี้เวลา
สัญญาณ
19 นาฬิกาครับ
ทีวีนะครับ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณการเกาะติดบรรยากาศหน้าสนามก่อนด้วยนะ
ไม่จำเป็นจะต้องมี ส่วนนี้เป็นเครื่องรับทีวีดิจิตอลก็ได้นะครับ ก็ดูทางนี้เอา นะครับ หลังจากนั้นเรายัง ไม่ใช่แค่ ดู อย่างที่บอกมานะครับ เราสามารถจะเพิ่มเติมได้นะครับ จาก Samsung App นะครับ แอปก็จะเปิดเพิ่มได้นะครับ เยอะแยะเลย นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะอยากดูอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่ามันดีกว่า มอนิเตอร์ล้วนๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ ต่ออินเทอร์เน็ตออกก็ได้นะครับ ใช้ทำงานก็ได้ และยังสามารถที่จะ เอามาต่อคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นี่เล่นเกมก็ได้มีเกมมีอะไรนะครับ มันมีส่วน นี้ หลายส่วนประกอบกันนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่มอนิเตอร์อย่างเดียวที่เอาไว้เปิด เท่านั้นนะครับ มาดู ตรงนี้เป็นการตั้งค่านะครับ มี เยอะแยะเลยนะครับ ก็ให้เหมาะกับเราในการทำงานแต่ละอันนะครับ นะครับ นอกจากจะมีอันนี้เป็น HDMI แล้วนะครับ HDMI จะมีมาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ต่อด้วย USB Type C ได้นะครับ อันนี้ต่อด้วย PC on Screen ก็ได้นะครับ มาดูการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อได้หลายอย่างนะครับ ต่อด้วย Bluetooth ต่อด้วย Wi-Fi ก็ได้นะครับ จะเอา ภาพจากมือถือขึ้นมาบนนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นภาพจากคอม หรือภาพจากไอ้ Apple ก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ เป็นนักเรียนนะ อยู่หอพักนะครับ อยากได้ เอาไว้ใช้ทำงานด้วย แล้วก็ใช้ เพื่อความ บันเทิงด้วยนะครับ ก็ได้หลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็ มองดูว่ามันจะคุ้ม มันจะคุ้มมากกว่าการที่ซื้อจอเฉยๆนะครับ เครื่องนี้ ราคานะครับ M7 เนี่ยของ Samsung เป็น Smart TV เนี่ย ราคาเท่าที่เคยเห็นนะ 15,000 นะครับ 15,000 14,000 13,000 นะ 13,500 เท่าที่เห็นอันสุดท้ายนะครับ แต่อันนี้ที่ผมซื้อมานั่นนะ 7,999 บวกค่าส่ง 134 บาทนะครับ เป็น สินค้าเกรด B นะครับ เกรด B ก็คือ ส่งไปยังลูกค้า 1 ครั้งแล้วเสร็จแล้วโดนตีย้อนกลับมาแล้วมาแก้ไขนะครับ ก็ส่งอันอื่นเทิร์นไป ก็ได้รับ ทำให้ถูกลงเยอะเลยนะครับ นี่คือสินค้าเกรด B นะครับ ก็ยังมีประกันปีหนึ่งนะครับ ก็ยังคิดว่าก็ยังดีกว่า ประหยัดกว่านะครับ อันนี้จะเห็นว่า มันทำงานอะไรได้บ้างก็ลองกดให้ดูนะครับ ก็เผื่อใครสนใจนะครับ Samsung Smart Monitor นะครับ Samsung Smart Monitor 32 นิ้วนะครับ 32 นิ้ว 4K นะครับ 32 นิ้ว 4K นะครับอันนี้จะลองต่อ คอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้สายจะสังเกตว่าไม่มีสาย HDMI ไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อ จะต่อด้วย แบบ wireless ดูนะครับ หาด้วยมือด้วยคอมแล้วแต่แล้วเขาก็เจอนะครับเขาก็จะเจอ อันนี้นะครับเขาก็จะต่อมาให้นี่ต่อด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วนะครับต่อคอมพิวเตอร์ใส่ลงมาแล้วก็จะได้ ตอนนี้สามารถที่จะทำงานผ่าน ทำงานคอมให้เห็นในนี้ได้นะครับ การต่อนี้เป็นการต่อแบบ ไม่ใช่ต่อแบบ duplicate นะถ้าเป็น dup ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นหมดนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็น extend นะครับ นะเป็น extend ก็คือเป็นอันที่2นะครับสมมุติว่า ลองจะเอา อะไรอ่ะ เอาโปรแกรมอันหนึ่งเอา เน็ตอันหนึ่งที่เราเปิดอยู่นะครับเรามา ให้ดูทางนี้ก็ได้เห็นไหมครับผ่านออกมานี้เป็น extend นะครับก็จะ เอามาขึ้นที่จอนี้ได้ ในคอมก็จะมีอีกจอหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ไม่ต้องต่อด้วยสายนะครับอันนี้ต่อด้วย wireless นะครับเป็น connected ที่คอมพิวเตอร์เขาจะบอก connected to monitor Samsung M7 32 นิ้วนะครับเขาบอกไว้เสร็จหมดเลย ซึ่งก็จะสะดวกนะครับ อันนี้มี Microsoft 365 ด้วยนะครับในตัวเขานะครับไม่อันนี้ ในคอมพอดีขึ้นมานะครับแต่ความจริงแล้วในตัวเขาสามารถต่อได้นะครับ โอเคนะครับก็เลยมา แนะนำให้รู้จักกับ Samsung Smart Monitor นะครับ32 นิ้วความละเอียดระดับ 4K นะครับ ใช้ได้ประโยชน์หลายๆอย่างเลยทั้งการทำงานและทั้งเพื่อความบันเทิงนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ อย่าลืม ลองไปหาดูครับ วันนี้ความจริงแล้ว อันนี้ มันออกมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับแต่ที่เอามาเพื่อบอกให้รู้ว่าผมได้มาในราคาประมาณ 7,999 บาทนะครับเป็นประมาณ 8,000 นี่แหละนะครับ 8,000 นิดๆนะครับ ก็ ใครชอบของถูกก็ลองหาด้วยวิธีผมดูก็แล้วกันนะครับ มา บอกประโยชน์บอกวิธีใช้บอก วิธีประหยัดให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคนะครับวันนี้คงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึง 4K Monitor 32 นิ้วอย่าลืม นึกถึง Samsung Smart Monitor นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ